จนถึงตอนนี้ก็นับเป็นเวลา สี่ ปีกว่าๆแล้วนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่บรูโน่ แฟร์นันเดสย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทัพแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด จากวันแรกที่ปักหมุดในยุคของกุนซืออย่างโอเลกุนาโซชา ผ่านเวลาล่วงมาถึงยุคเอริกเทนฮากพร้อมปลอกแขนกัปตันทีม อันเป็นความรับผิดชอบสูงสุดที่ได้รับมาในฤดูกาลปัจจุบันนี้ครับต้องยอมรับกันเลยว่านักเตะแบบบรูโน่ แฟร์นันเดสหากไปอยู่สโมสรอื่นๆ น่าจะประสบความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันในแง่ถ้วยรางวัลได้มากกว่า สี่ ปีที่ผ่านมากับปีศาจแดงแล้วล่ะครับ นี่คือจิ๊กซอว์ที่พูดได้เต็มปากเลยว่า คือผู้เล่นที่โอเลกุนาโซชาเลือกเฟ้นมาด้วยความต้องการของเขาแบบจริงๆ และนักเตะก็แสดงออกชัดเจนตั้งแต่วันแรกว่าเขาภาคภูมิใจกับโอกาสในการได้เป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอย่างแท้จริงครับเชื่อว่าแฟนบอลปีศาจแดงหลายคนน่าจะยังจำกันได้ ตอนแรกที่ย้ายมาบรูโน่ แฟร์นันเดสถือว่าสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก จากผลงานทั้งยิงและแอสซิสต์ผลิตการมีส่วนร่วมในการได้ประตูให้กับสโมสรเป็นว่าเล่นครับ ถึงขั้นย้ายมาเล่นแค่ครึ่งซีซั่นเท่านั้น แต่ก็จบปีนั้นด้วยผลงาน สิบสอง ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์ซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ครึ่งหลังของฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ ของปีศาจแดงในเวลานั้นไปไกลในฟุตบอลถ้วยถึงรอบตัดเชือกทั้งรายการ เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ และก็ยูโรปาลีก เช่นเดียวกับการสามารถช่วยให้ทีมในปีนั้น พาตัวเองขึ้นไปจบอันดับ สาม ของตารางพรีเมียร์ลีกได้อีกด้วย หลังบทบี้กับทั้งเชลซีและเลสเตอร์ซิตี้มาจนหยดสุดท้าย จากวันนั้นเป็นต้นมาบรูโน่ แฟร์นันเดสครับก็กลายเป็นผู้เล่นที่ทีมไม่สามารถขาดได้อีกเลย เกมแล้วเกมเล่าผ่านไปซีซั่นแล้วซีซั่นเล่าที่จบลงไปบรูโน่ แฟร์นันเดสผลิตผลงานที่ยอดเยี่ยมเข้ามาช่วยทีมไว้ได้เสมอ ช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ที่ถือเป็นซีซั่นแบบเต็มๆครั้งแรกของเขากับทีมปีศาจแดง เจ้าตัวพีคถึงขั้นที่ว่าเป็นดาวซันโวสูงสุดของทีม ไม่ว่าจะเฉพาะในลีกที่ทำไป สิบแปด ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์รวมทั้งเป็นดาวซันโวสูงสุดของสโมสรในซีซั่นดังกล่าวแบบรวมทุกรายการที่ตัวเลข ยี่สิบแปด ประตูกับ สิบเจ็ด แอสซิสต์ครับ มันคือช่วงเวลา หนึ่ง ฤดูกาลครึ่งที่บรูโน่ แฟร์นันเดสกวาดรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสร หรือที่รู้จักกันในชื่อเซอร์แมตต์บัสบี้ Player of the Year Award ติดต่อกันถึง สอง สมัย ฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ยังถือเป็นขวบซีซั่นที่ดีที่สุดของเขาในชุดปีศาจแดง เพราะแม้จะไม่มีถ้วยรางวัลไม่มีแชมป์มาติดมือ แต่มันก็คือซีซั่นที่เขาพาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจบสูงถึงอันดับ สอง ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดแล้วครับ นับตั้งแต่หมดยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นต้นมา เทียบเท่ากับที่เคยเกิดขึ้นในยุคสมัยของโชเซ่ มูรินโญ่ที่เคยจบอันดับ สอง ในพรีเมียร์ลีกมาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งจะมีสิ่งที่น่าเสียดายก็แค่ตรงปีดังกล่าวนี่แหละครับ ที่ได้เข้าชิงยูโรปาลีก แต่บรูโน่ เฟร์นันเดสไม่อาจจะช่วยให้ทีมไปถึงฝั่งฝัน เพราะไปแพ้ให้กับบียาร์เรอัลก่อนจะเดินหน้าสู่ยุคสมัยที่มีแต่ความวุ่นวาย เริ่มต้นจากฤดูกาลหัวลุ่ง เอฟเฟกต์จากการคว้าแชมป์บอลถ้วยไม่ได้ กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายของยุคสมัยที่ทำทีมโดยโอเลกุนาโซชา ซึ่งถูกปลดออกช่วงเดือนพฤศจิกายนของฤดูกาล สองพั พันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ครับ จากนั้นเป็นต้นมาบรูโน่ แฟร์นันเดสก็เริ่มเข้าสู่ยุคมืดในแง่ที่ว่าสโมสรเดินทางเข้าสู่ช่วงเวลาที่วุ่นวายหนักยิ่งกว่าเดิม ทิศทางสโมสรก็สเปะสปะมากขึ้น ผ่านยุคทั้งลับลังนิกที่เข้ามารักษาการ ส่งต่อมาถึงยุคเอริก เทนฮากที่เข้ามาแบบ full-time เมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบสอง และแม้ว่าตัวเขาจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมคนใหม่แทนที่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ในซีซั่นการทำงานที่สองของเอริก เทนฮาก แต่สิ่งที่มาพร้อมกับปลอกแขนกัปตันทีมปีศาจแดงในยุคที่ใกล้ชิดกับความตกต่ำมันมาพร้อมกับแรงกดดันที่ถาโถมมาพร้อมกับความคาดหวังที่หลายครั้งก็สูงลิ่วแบบไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นไปของทีมณปัจจุบันเลยต้องยอมรับครับว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสน่าจะเป็นกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่โดนเล่นงานหนักข้อที่สุดแล้วนะครับ เมื่อนับรวมกัปตันทีมทุกคนนับตั้งแต่หมดยุคของเซอร์เล็กเฟอร์กูสันเป็นต้นมา โอเคครับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เองก็ถือว่าเจอหนักไม่แพ้กัน แต่กับบรูโน่ แฟร์นันเดสมันมีทั้งการโดนวิจารณ์เรื่องกิริยาท่าทางที่ไม่น่ารัก บ่อยครั้งก็มักจะขี้บ่นขี้หงุดหงิด สีหน้าท่าทางออกอาการอยู่ตลอด เชื่อว่าหลายคนน่าจะจำกันได้ดีกับเกมอัปยศที่แพ้ให้กับลิเวอร์พูลเจ็ดต่อศูนย์ นั่นคือเกมที่บรูโน่ แฟร์นันเดสครับถูกตั้งคำถามพ่วงคำวิจารณ์หนักหน่วงที่สุดแล้วว่าไม่มีคุณสมบัติเหมาะสมจะเป็นกัปตันทีมปีศาจแดงเลยนอกจากนี้ก็ยังเคยโดนรอยคีนที่มีดีกรีอดีตกัปตันทีมผู้ยิ่งใหญ่ของยูไนเต็ดออกมาพูดเช่นกันว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสไม่เหมาะจะเป็นกัปตันทีมเพราะการแสดงออกบางอย่างในสถานการณ์ที่ทีมเผชิญอุปสรรคนั้นเขามักมีอาการถอดใจง่ายเกินไปผ่านอากัปกิริยาหรือภาษากายที่แสดงออกมาแล้วคนเอาไปตีความสำหรับรอยคีนครับเขาเคยพูดเรื่องภาวะกัปตันทีมของบรูโน่ แฟร์นันเดสเอาไว้ว่าถ้าเป็นผมสิ่งแรกเลยที่จะทำก็คือปลดเขาออกจากตำแหน่งกัปตันทีมผมรู้ดีว่ามันคือการตัดสินใจครั้งใหญ่แน่แต่ผมเชื่อว่าเขาไม่มีคุณสมบัติพร้อมจะเป็นกัปตันเขามีพรสวรรค์ในการเล่นแต่เขามักคร่ำครวญขี้บ่นชี้ไม้ชี้มือยกแขนขึ้นกลางอากาศตลอดเวลาที่ไม่ได้อะไรดั่งใจซึ่งนั่นมันคือเรื่องที่ยอมรับได้ยากผมย้ำอีกครั้งนะว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นนักฟุตบอลที่เก่งแต่เขาคือด้านตรงข้ามทั้งหมดสำหรับสิ่งที่คุณคาดหวังอยากเห็นจากกัปตันทีมของคุณเรียกว่าเป็นคำวิจารณ์ที่หนักหนาสาหัสนะครับเพราะไม่ใช่แค่พูดอย่างตรงไปตรงมาไม่มีอ้อมค้อมหากแต่ยังกลั่นมาจากปากของอดีตกัปตันทีมผู้ยิ่งใหญ่อย่างรอยคีนอีกต่างหากแต่ในมุมของคนเป็นผู้จัดการทีมอย่างเอริก เทนฮากที่มักถูกถามเรื่องการเป็นกัปตันทีมของบรูโน่ แฟร์นันเดสตลอดเวลานั้นกลับแตกต่างออกไปครับโดยกุนซือชาวดัตช์เลือกจะอธิบายในมุมที่เป็นจุดดีของดาวเตะชาวโปรตุเกสรายนี้ย้อนไปตอนตัดสินใจแต่งตั้งบรูโน่ แฟร์นันเดสขึ้นมาแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เขาบอกว่าบรูโน่คือกัปตันทีมในแง่ของแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยมทีมที่ดีมักจะครอบคลุมพื้นที่ต่างๆเช่นผู้นำผู้เล่นในทีมผู้เล่นอเนกประสงค์ผู้เชี่ยวชาญและปัจเจกบุคคลแต่คุณจำเป็นต้องมีผู้นำสักคนในทีมผู้นำสักคนในสนามผู้นำที่คอยชี้แนะทีมที่กำลังสร้างทีมที่กำลังควบคุมคุณภาพของผลงานผมเลือกบรูโน่เพราะเขาคือแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่เขาเป็นตัวอย่างชั้นดีเขาแสดงออกชัดเจนว่าต้องการเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นอยู่เสมอเขาทำงานหนักเพื่อให้ได้มาซึ่งคุณภาพในผลงานที่สูงที่สุดเขาจึงเหมือนเป็นกระจกเงาคอยส่องผู้เล่นคนอื่นๆนอกจากนี้เขายังเป็นสะพานเชื่อมทางสังคมในทีมที่ดีเขามีความเข้าใจเกมในฐานะผู้จัดการทีมมันเป็นเรื่องดีเสมอที่มีใครสักคนแบบนี้คอยเป็นตัวแทนในสนามแข่งขัน อย่างที่บอกนะครับแม้ตลอดเวลาที่ผ่านมาบรูโน่จะโดนวิจารณ์เรื่องไม่เหมาะสมจะเป็นกัปตันทีมแต่หากมองอย่างให้ความเป็นธรรมกับผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดปัจจุบันนี้มันก็เกิดคำถามสำคัญที่ตามมาหลังจากพูดกันว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสไม่เหมาะจะเป็นกัปตันแล้วถ้าเช่นนั้นใครกันล่ะครับในทีมชุดนี้ที่มีความเหมาะสมมากไปกว่าตัวเขาที่ผ่านมาครับบรูโน่คือคนที่ปกป้องผู้จัดการทีมมาตลอดภาพจำถ้ายังไม่เลือนลางสิ่งที่เขาไปห้ามปรามแฟนบอลไม่ให้โห่ไล่โอเลกุน่าโซชาพลางชี้มือวนมาที่ตัวเขาและเพื่อนร่วมทีมในทำนองที่พยายามจะบอกแฟนบอลว่าถ้าจะระบายความผิดหวังหรือต้องการกล่าวโทษใครก็สมควรกล่าวโทษไปที่พวกเขานั่นคือเหตุการณ์ที่สะท้อนคำว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสมีความเป็นผู้นำมากขนาดไหนในยามที่ทีมแพ้เขามักจะเป็นคนที่เดินไปกล่าวขอโทษแฟนบอลที่ทำให้ผิดหวังเสมอเช่นกันกับเวลาทีมชนะบรูโน่ก็มักจะเป็นผู้นำพาเพื่อนร่วมทีมไปขอบคุณแรงสนับสนุนของแฟนบอลที่มีให้เป็นการสื่อถึงการที่ตัวเขาเห็นความสำคัญของแฟนบอลว่าถ้าไม่ใช่เพราะแฟนบอลพวกเขาก็คงกลับมาเอาชนะในเกมที่ยากๆไม่ได้มากกว่าอะไรทั้งหมดทั้งมวลครับบรูโน่ เฟร์นันเดสคือผู้เล่นในระดับสูงของปีศาจแดงชุดปัจจุบันแทบจะคนเดียวที่ทรหดทนทานในด้านสภาพร่างกายอย่างที่ได้บอกว่าตลอดเวลานับตั้งแต่ย้ายมาเขาไม่เคยพลาดการลงสนามเพราะมีอาการบาดเจ็บเลยแม้แต่เพียงครั้งเดียวแถมหลายครั้งหลายหนในเกมการแข่งขันเราก็มักจะได้เห็นเสมอว่าแม้จะมีอาการบาดเจ็บรบกวนขึ้นมาระหว่างเกมบรูโน่ก็จะกัดฟันอดทนสู้เพื่อทีมไปจนจบได้ตลอดอย่างเหตุการณ์ล่าสุดก็ในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลสี่ต่อสามจนได้ตั๋วไปเล่นรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ ครับที่เวมบลีย์ตัวของบรูโน่ เฟร์นันเดสครับก็ยืนหยัดในสนามครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีทั้งที่เจ้าตัวก็แสดงให้เห็นว่าเริ่มมีอาการบาดเจ็บเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเกิดขึ้นนิดหน่อยด้วยซ้ำตัวของเขาเองก็รู้ดีนะครับว่ามันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับสถานะกัปตันของเขาซึ่งครั้งหนึ่งเขาก็เคยบอกว่าไม่มีใครหรอกที่ชอบการถูกวิพากษ์วิจารณ์แต่ในเวลาเดียวกันผมเองก็จำเป็นต้องทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดต่อสโมสรของผมขณะนั้นนั้นสิ่งที่ผมทำมันคือทางเลือกถูกต้องผมจึงเลือกจะทำมันสมาธิของผมอยู่ที่ทีมและทุกๆคนที่ทำงานร่วมกันในทุกๆวันผมคิดว่าพวกเขาก็แฮปปี้กับที่ผมเป็นนะแนวทางและตัวตนที่ผมเป็นมาตลอดเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ที่ผมได้ปลอกแขนกัปตันทีมมาและผมไม่คิดว่ามันมีอะไรต้องเปลี่ยนปกติผมเป็นคนเปิดเผยท่าทีเสมอดังนั้นผมจึงไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครและใครก็ไม่มีปัญหาอะไรกับผมด้วยดังนั้นผมคิดว่าผมก็จะเป็นไปแบบนี้ของผมนี่ยังไม่ได้นับว่านอกจากเรื่องความทรหดอดทนของร่างกายที่พร้อมเป็นตัวเลือกให้โค้ชอยู่เสมอแล้วหากจำกันได้อีกหนึ่ง signature ความเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสมาตลอดเวลาที่อยู่กับปีศาจแดงนั่นคือการที่เขาไม่เคยอิดออดเลยไม่ว่าจะถูกส่งลงเล่นตำแหน่งไหนนับจนถึงตอนนี้มีคนเก็บสถิติและพบว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสครับเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาหมดแล้วในทุกสัดส่วนของตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งจอมทัพหมายเลขสิบริมเส้นฝั่งซ้ายหรือขวาตำแหน่งหมายเลขแปดบางก็ตำแหน่งหมายเลขหกฟูลแบ็กทั้งซ้ายและขวาก็เคยถูกจับไปยืนชั่วคราวระหว่างเกมเช่นกันกับกองหน้าในบทบาท false nine กระทั่งเกมล่าสุดครับเอริกเทนฮากยังปลดล็อกร่างใหม่ของเขาในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจะเหลือก็เพียงแค่ผู้รักษาประตูเท่านั้นที่เรายังไม่มีวาสนาจะได้เห็นเขาไปยืนตรงนั้นครับซึ่งถ้าถามว่าหากจำเป็นจริงๆเขาจะทำไหมเชื่อเถอะครับว่าแค่โค้ชยังไม่ทันเอ่ยปากร้องขอเขาอาจจะเป็นฝ่ายเสนอตัวขอช่วยขึ้นมาก่อนเลยด้วยซ้ำไป นั่นแหละครับคือบรูโน่ แฟร์นันเดส กัปตันแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ซึ่งอาจไม่น่ารักสำหรับใครคนอื่นที่เป็นแฟนบอลสโมสรต่างๆ แต่กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแล้วล่ะก็นี่คือกัปตันทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุด และพร้อมจะอุทิศตัวเพื่อตาสโมสรแห่งนี้ เพื่อแฟนบอลทีมนี้อย่างสุดหัวใจ บางทีมันก็สะท้อนสัจธรรมชีวิตได้ด้วยว่า คนเราไม่จำเป็นต้องทำตัวให้ทั้งโลกรักหมด ขอเพียงให้คนที่เราแคร์เราห่วงใยจริงๆ รักเราตอบก็พอแล้วนั่นเองล่ะครับ